นางสาวมัณฑนาสุขตะ
สวัสดีค่ะ นางสาวกัญชลีจารุณ
คณะวิทยาการสารสนเทศ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารค่ะ
เฮ้ยแกคำว่า ICT เนี่ย มันย่อมาจาก Information and Communication Technology หรือเปล่าวะ
อืมใช่ใช่ชื่อภาษาไทยก็เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนี่
เอ้า มันชื่อสาขาเราเนี่ย
อ้าวเหรอแล้วมันเรียนอะไรมั่งอะ
นี่เรียนมาตั้ง3 ปีแล้วนะจ๊ะ
จำไม่ได้อะ
งั้นฉันว่าเราไปดูดีกว่าว่า ICT อ่ะมีอะไรกันบ้าง
ไปค่ะไปดูกันเลยค่ะ
หลักสูตรวิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตที่มีทักษะทางด้านคอมพิวเตอร์ สามารถประยุกต์ใช้งานและพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารระดับองค์กร สามารถประกอบอาชีพเป็นนักพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ นักวิเคราะห์และออกแบบระบบ นักออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์ ผู้ดูแลและผู้บริหารระบบสื่อสารข้อมูล และเครือข่ายคอมพิวเตอร์ รวมถึงเป็นผู้ดูแลและบริหารระบบฐานข้อมูล ด้วยการก้าวไปอย่างรวดเร็วของโลกอินเทอร์เน็ต ที่มีผลต่อ การผลิตงานของสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีห้องปฏิบัติงานคอมพิวเตอร์ไว้ตอบสนองความต้องการของผู้เข้าศึกษาได้เป็นอย่างดี อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่รักทางด้านคอมพิวเตอร์ สนใจเข้ามาศึกษาต่อทางด้านสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร คณะวิทยาการสารสนเทศ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
พวกเราสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ยินดีต้อนรับค่ะ